สวัสดีครับ เจอกันอีกเช่นเคยครับผม อยู่กับผมลอรวมดำนะครับ หรือว่าช่อง YouTube ลอโลนรวมดำ รถบรรทุกทำงานนะครับ อ้าวอ้าว เมื่อวานมีข้างหนึ่งนะนี่ วันนี้หายหมดเลย โอ้แบบไหนเนี่ย สายโหดสายโหด ของเรา เอ้า คันนู้นเมื่อวานมีสอง วันนี้เหลืออันเดียว โอ้โหแบบไหนเนี่ยทีมงานนี้ มาตามติดบ่อลึกกันหน่อยวันนี้เขาบอกว่าทางโหดโหดเลยนะไปจะไม่เนื้อ โอ้ มาเยี่ยมชมมาตามติดทีมงานครับนี่ ช่วงครั้งที่สอง ของเมื่อวานและวันนี้ สายโหดสายโหด เจ็ดห้าศูนย์ และแปดสองห้าด้านหน้า พร้อมคานใหญ่เบ้อเร่อเท่อเลย โอ้ มาดูบ่อลึกหน่อย อันนี้เหลือข้างเดียวแล้ว โอ้ อยู่กับ CRY เจริญทรัพย์ครับผม อีกเช่นเคยอีกเช่นเดิม โอ้มีคันนี้มาเพิ่มเติมแล้วพี่น้องนี่ ท่านซูโม่ โอ้ เครื่องอะไรรหัสอะไรนี่ตัวไหนเนี่ย ไฟนงไฟหน้า ไฟคงไฟข้าง ไปไหนกันหมดแล้ว บรรยากาศยามเย็นครับตอนนี้ ยามเย็นยามเย็น เต็มยังเต็มแล้วเหรอเอา ทีมงานหม้อก๋วยเตี๋ยว สายโหดลั่นหรือเปล่า ไปฝั่งไหน โอ้ ทำไมมันเอียงเอียงมาฝั่งนี้รถคันนี้ ทีมงานนี้ ทีมงานแอบหนืด แอบไปตรงไหนเนี่ยเจอแต่หนืด ไหวไม่ไหวนะคันนั้น โอ้ไหวไหวอยู่ดิ ทางออกนี่ไม่รู้จะไปตรงไหนแล้วครับนี่ โหจัด เขาบอกว่าตอนเช้าดึงกันกระจายเลย รอหลนมาไม่ทันนี่รอหลนมัวจะไปฝั่งอื่น มาทีมงาน มาติดตามช็อตเด็ด CRY ไม่ได้เลยนี่ไม่ได้ช็อตเด็ดเลย แหม ดินมันเริ่มแข็งตัวหมดแล้ว ทีมงานนี้มีแต่หม้อก๋วยเตี๋ยวล้วนๆ ไม่ใช่สายเปรตนะนี่ สายเบสสายเบส โอ้สีเนียนครับคันนี้ สีแจ่มเลย เจ้าร้อยสิบห้าหรือว่าท่าน เอ็น พี อาร์ โอ้ หม้อกี่นิ้วนี่สิบนิ้วอะแบบนี้นี่ สิบนิ้วหรือสิบสองนิ้วครับนี่น่าจะสิบนิ้วนะ สุดจัดเลยคันนี้ โอ้เบสกระหึ่มเมื่อพันนี้พุดพุดพุดเลยครับคอยดูครับ เดี๋ยวมาฟังเสียงกัน ตักโดยเจ้าโกเบ ท่านคุณปู่คุณทวด หรือว่าพ่อของคุณทวดก็ได้ครับตัวนี้ รุ่นหนึ่งรุ่นหนึ่ง มาร์ควัน โกเบลโกยูตันนี่ ถ้าเปรียบเทียบรุ่นก็น่าจะเป็น เอส เค ศูนย์ สี่ แหละครับ น่าจะเป็นรุ่นร้อยนะผมว่านี่ดูไปแล้ว โอ้มาฐานมาฐาน เอส เค ศูนย์ สี่ ของเรา ถัดขึ้นมาก็จะเป็นศูนย์ สี่ ห้าครับหรือว่าหนึ่งร้อยยี่สิบ อันนี้น่าจะเป็นตัวร้อยครับดูโซ่ทรงองค์เอวไปแล้ว รุ่นแรกๆเลยรุ่นในตำนานของโกเบลโก้ครับ สังกัดอำเภอจอมพระของเราก็ยังมีให้ชมนะพี่น้องคันนี้ โอ้ มาตรฐานมาตรฐาน แต่กีตักเนี่ย ดินเปียกๆกันเลยออกตัวได้ไหมนี่ ความหนักไม่ต้องพูดถึง เอ้ย ตะลองสมัครรู้หน่อย สปายทรายกับทรายแผะๆเลย สวัสดีทักทายแซมสายแพ้ทุกคนด้วยนะครับ ขออนุญาตเช็คอินครับบนนี้ครับตอนนี้ โอ้เอาเลยนะนี่ โอ้โหโอ้โห ยังพูดไม่จบเลยเอาเลย โอ้โหดโหดโหด ทีมงานหม้อก๋วยเตี๋ยว โอ้ ดูครับเขาวนจนจะเป็นตัวโอหมดแล้วนี่ แล้วตรงกลางไว้ทำไมนี่โอ้ไม่ใจเลยโชว์หน่อย ตรงกลางหน่อย คันไหนแรงๆนี่ จัดให้ล่อล้นชมสักหนึ่งซิงเกิลหน่อยสิเป็นแบบไหน เอาแบบแปรดๆนะมีไหม โอ้ สองคันนั้นทำอะไรนั่นจอนนะอู้งานมัน เฮ้ออู้งานบ่ โอ้สังกัดเสียวายเจริญทรัพย์นี่ ต้องมีลอโหลนนะพี่น้อง ต้องลงกระทะลอโหลนทุกคันไม่งั้นมันปีนบ่ไม่ไหวมันต้องเพิ่มสามสิบแรงจากลอโหลน แบบนี้ <laughs> โอ้ ไม่เชื่อลองดูครับ นี่ด้านหน้าคนขับพี่น้อง มีสังกัดแอบรอ รถดำจังหวัดสุรินทร์ CRY เจริญทรัพย์ เทวดาซาวพร้อมด้วยล้อหลุนน้อยๆ อยู่ข้างหน้าพวงมาลัยครับ โอ้ มาตรฐานปีกนก ฮีโน่ เรนเจอร์ ซีซี หรือว่า หกซี ไม่รู้ โทรศัพท์ก็แบตจะหมดไปน้องไม่รู้ว่านานแค่ไหน เอาเท่าที่ได้ครับ โอ้ ไอ้ดาดาเลยดาดาเลย ลองใส่ยาดูสิจะอยู่ไหม รถแรงๆนี่อยากดู อยากดูเหลือเกินช็อตเด็ดนี่ จัดให้เราล้นสักช็อตหน่อยสิ แบบไหนเนี่ย น่าจะสลับกันครับทีละสองคัน ทีละสองคันนะ อันนั้นจอดก่อนพักเครื่องก่อน อันนี้เอาสองคัน เอา เอ็น พี อาร์ กับเจ้าคนปู่ซูโม่ เรนเจอร์ อีกคู่หนึ่งก็จะเป็น เจ้าร้อยสิบกับท่านร็อก เต็มยัง เอาอีกโอ้ยไอ้จัดออนลอลนแมเนอร์บนไม่ช็อตเลย เอาตรงกลางเลยผ่ากลางเลย เดี๋ยวมาตามดูครับ แรงแรงคันนี้ครับ แมคโครคันนี้แรงจัดพี่น้อง นิ่มๆเลยไม่มีลงไม่มีโหลด ช้าแต่ชัวร์ เอา จัดล้อรถสักช็อตสิ โอ้ไม่ผ่ากลางเลยแบบนี้ แบบไหนเนี่ย ได้หรือเปล่าโยไม่อยู่ โยไม่อยู่ ไม่อยู่นะพี่น้องอยู่หรือไม่อยู่นะ ไม่อยู่ครับ แรงโคตร แรงจริงๆ อ่ะ เดี๋ยวเรามาตามกันในสักช็อตครับ เผื่อจะมีอะไรเด็ดๆให้ชม โทรศัพท์จะไหวหรือเปล่านี่ แบตเหลือ ห้าเปอร์เซ็นต์ สุดท้าย <laughs> โอ้ จะจบไหมเนี่ย ถ้าไม่จบต้องขออภัยไว้ล่วงหน้าด้วยนะครับพี่น้อง เหลือ ห้าเปอร์เซ็นต์ สุดท้ายแล้วแบตเตอรี่ โอ้ แมคโครคันนี้พี่น้อง เกแต่เก่าครับ อาจจะไม่เร็วไม่ฟ้าแต่ว่ากำลังยังเหลือๆพี่น้อง ลักษณะภายนอกนี่แทบจะไม่มีเยิ้มเลย มีเยิ้มอยู่ข้างล่างเอวนิดหน่อยๆธรรมดงธรรมดาครับอายุปรับเขาขนาดนี้แล้ว ระดับ control ยาว มาดูกันว่าจะใส่ปูนขนาดไหนนี่เริ่มเย็นแล้วครับนี่เริ่มทำเวลา เริ่มรีบจะเสร็จแล้ว ออกตัวยัง เอาอีกเอาอีกเอาอีก เอามาตรฐานหน่อย ผ่ากลางเลยผ่ากลางโชว์ล้อโลหน่อยสิ เสียหนุ่ยเสียหนุ่ย โอ้รถเสียหนุ่ยนั่นนี่ซื้อมากี่แสนนะตอนนั้นนี่ ไม่ใช่วิ่งงานได้เงิน เกินตัวรถไปสี่ห้าเท่าแล้วมั้งนี่ ได้เงินเป็นล้านแล้วมั้งนี่ เอาเต็มยัง โอ้เอาอีกแล้วนี่ โอ้ คอยแต่เย็นคอยแต่ใส่เยอะ มันจะไปได้ไหมรถเนี่ย เอาครับ ผ่ากลางเลย เลี้ยวทำไม โอ้อยู่ไม่อยู่